ดีแต่มันอันนั้น ดีแต่มันอัน
มาเยี่ยมแพะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> อยู่สวนเจสวนเจไล <laughs> มีแพะอยู่จากโตสี่บ่
สี่ตัว
มีแม่แม่กับพ่ออันนั้นเดสโตแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้
โอ้พ่อพ่อกับแม่บ่แล้วก็ลูกสอง
ข้าวเหนียว
อันนี้ลูกสองตัวตัวนี้ตัวนี้อันนี้แม่ ผู้อยู่พูนแม่อันนั้นตัวพ่อเนาะ ไปอยู่ใกล้ๆไทยใกล้ๆได้อยู่บ่
ได้ ไม่เป็นไร
เอ้า
นะอันนี้ไปถ่ายรูปกับแม่
เขามันสิซนอยู่บ่เนี่ยโอ้ย โอ้ยสวัสดีสบายดีไหมสบายดีไหม สบายดีบ่
อืม
<laughs>
มันบริไปสิ
อืม
เด็กกล่องเขาได้เพิ่นก็ได้
อืม แม่แพะแม่แพะแม่แพะ แม่แพะค่ะ
นะ เลิศมันเนี่ย
หึ
ทักเล็กอย่างนี้
เออ คือพอไปออม อันนี้ลูกเขาอันนี้ลูกเขาตัวแม่หรือตัวผู้ลูกนี่
อันนี้ตัวผู้อันนี้ผู้ตัวแม่
ตัวผู้อันนี้ตัวแม่ มีสองตัว
นะ